เราจะเริ่มต้นจากผูกเงื่อนโอเวอร์แฮนด์นะครับ ลักษณะนี้ เห็นไหมครับ ขมวดเชือกวิ่งกับเชือกหลักติดกัน รวบออกมาอย่างนี้ก็จะเห็นเป็นเงื่อนโอเวอร์แฮนด์เนี่ยมี 3 ห่วง หนึ่ง สอง สาม เราจะสอดมาที่ห่วงที่ 3 นี้นะ ใช้เชือกวิ่งสอดเข้ามา ลักษณะนี้ เชือกหลักจะล็อกเชือกวิ่งของห่วงโอเวอร์แฮนด์ แค่นี้ก็สามารถล็อกแล้ว แต่เราจะเพิ่มความมั่นใจมากขึ้น เราจะวิ่งเชือกวิ่งเนี่ยกลับเข้าไปที่ห่วง ลักษณะนี้ แล้วสอดไปตามเส้นหลัก ก็คือเงื่อนโอเวอร์แฮนด์เส้นหลักนั่นเอง สอดลงไป เห็นไหมครับ ได้อย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็ล็อกดึงจับให้มันแน่น ให้มันเข้าที่ เราก็จะได้ห่วงคล้องยึดจากเงื่อนโอเวอร์แฮนด์